Hello kids, this is Teacher Opal. Welcome to my class. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างนะคะที่ตามด้วย are นะคะ แล้วก็ตามด้วย you แล้วก็ verb ing นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ Are you ready, guys? So let's get started. Lesson for today บทเรียนสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ โครงสร้างคำถามนะคะ เราจะเริ่มต้นประโยคด้วย are นะคะ แล้วก็ตามด้วยประธานก็คือ you แล้วก็คำศัพท์นะคะ ก็คือคำกริยาที่เติม verb ing กริยา ing นะคะ เวลาตอบนะคะ ถาม you ต้องตอบ I นะคะ ฉะนั้นเราจะตอบว่า yes I am นะคะ ถ้าเราทำนะ ถ้าเราไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเป็น no I'm not นะคะ จะเป็น I'm not ถาม you ต้องตอบ I ทุกครั้งนะคะ ถึงแม้ประโยคคำถามจะถามด้วย are ก็ตามแต่นะคะ เราจะตอบเป็น am นะคะ เพราะว่าประธานคือ great job คือ I นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ Are you skiing? Are you skiing? เวลาตอบตอบว่า Yes I am. Yes I am. Excellent. ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคพร้อมๆกันนะคะ Are you playing tennis? Are you playing tennis? คุณกำลังเล่นเทนนิสอยู่หรือเปล่า เด็กๆ จะตอบอะไรดีคะ Perfect. No, I'm not. No, I'm not. ไม่ ฉันไม่ได้เล่นใช่ไหมคะ ฉันเล่นว่าวใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประโยค นี้กันต่อเลยนะคะ Are you swimming? อ่านตามนะคะ Are you swimming? คุณกำลังว่ายน้ำอยู่หรือเปล่า ข้อนี้เหมือนกันนะคะ ก็ตอบ No, I'm not. No, I'm not. เก่งมากค่ะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ Are you playing volleyball? Are you playing volleyball? คุณกำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่หรือเปล่า Yes, I am. Yes, I am. You did a good job, kids. เก่งมากค่ะเด็กๆ อีกหนึ่งประโยคนะคะ Are you eating? Are you eating? No, I'm not. No, I'm not.
ประโยคนี้เขาถามว่าไงคะเด็กๆ คุณกำลังกินอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะ ยังกินอยู่หรือเปล่า เขาตอบมาว่าทำไมคะในรูปภาพ โอ้กำลังกระโดดอยู่ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น no I'm not นะคะ I'm jumping, right? Activity time for today เด็กๆคะวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตอบคำถามนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่า ถ้าเครื่องหมายผิดเราจะตอบ yes หรือ no คะ เก่งมากค่ะ เราจะตอบ no นะคะ ส่วนเครื่องหมายถูกเราจะตอบ yes นะคะ ฉะนั้นเรามาอ่านกันก่อนเลยนะคะ Are you running? Are you running? No, I'm not. No, I'm not. Number two. Are you cooking? Are you cooking? Yes, I am. Number three. Are you playing badminton? Are you playing badminton? No, I'm not. Number four. Are you dancing? Are you dancing? Yes, I am. Number five. Are you diving? Are you diving? No, I'm not. เด็กๆ คะ เด็กๆ จำคำนี้ได้หรือเปล่าคะ diving diving แปลว่าดำน้ำนะคะ ทุกๆข้อนะคะ เวลาตอบเด็กๆ อย่าลืมเขียนจุดด้วยนะคะ เราจะเขียนจุดใกล้ๆนี่เลยนะคะ ส่วน teacher เขียนจุดไกลนะคะ เพราะว่า teacher ขีดเส้นยาวนะคะ เลยเอาจุดไว้ด้านหลังนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆอ่านทบทวนอีกรอบนึงนะคะ อ่านออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ เด็กๆทำได้หรือเปล่าคะ ทำถูกหมดไหม ทำได้ใช่ไหมคะ ถูกหมดด้วย เก่งมากค่ะ Homework at page ninety-seven วันนี้นะคะเรามีการบ้านด้วยนะคะ หน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ เรามาดูคำสั่งนะคะ เขาบอกว่า look at the pictures, trace the sentences about each picture, then copy the sentences on the lines next to the picture. ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ แล้วก็เขียนอีกรอบหนึ่งตรงบนเส้นนะคะ เขียนอีกรอบหนึ่งตามตามที่เขาให้มาเลย หลังจากเราเขียนเราเขียนตามรอยปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ ด้วยตัวเอง ส่วนรูปข้อสองนะคะ มันเป็นจริงๆแล้วมันต้องเป็นรูปเล่นวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรเด็กๆ ก็เขียนเป็น he is playing volleyball ไปเลยนะคะ ก็เขียนไปเลยนะคะ ไปเขียนจนถึงข้อ ห้า นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบก่อนนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำนะคะ Number one She is swimming. He is playing volleyball. Number three, they are running. Number four, she is flying a kite. Number five, they are playing football. ทำเรียบร้อยนะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ ประธานอะไรบ้างที่ใช้ verb to be ที่เป็น is เก่งมากค่ะ มี she he แล้วก็ it ใช่ไหมคะ เราจะใช้เป็น is ส่วน are นะคะ ประธานก็จะคือ they you แล้วก็ we ใช่ไหมคะ เช่น they are running you are running we are running นะคะ อย่าลืมนะคะ verb to be. That's all for today. Thank you for participating. See you soon. ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ Teacher ขอบใจเด็กๆนะคะที่มีส่วนร่วมแล้วก็ตั้งใจเรียนวันนี้ค่ะ ไว้เจอกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ